พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันอาทิตย์ที่ 3 มีนาคม สัปดาห์ที่ 3 เทศกาลมหาพรต บทอ่าน จากหนังสืออพยพบทที่ 20 ข้อ 1 ถึง 3 ข้อ 7 ถึง 8 และข้อ 12 ถึง 17 พระเจ้าตรัสทุกถ้อยคำต่อไปนี้ว่า เราคือองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของท่าน เป็นผู้นำท่านออกจากแผ่นดินอียิปต์ให้พ้นจากการเป็นทาส ท่านต้องไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากเรา ท่านต้องไม่กล่าวพระนามองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของท่านอย่างไม่เหมาะสม พระองค์พระผู้เป็นเจ้าจะไม่ทรงละเว้นโทษผู้ที่กล่าวพระนามของพระองค์อย่างไม่เหมาะสม จงระลึกถึงวันสับบาโตเป็นวันศักดิ์สิทธิ์ จงนับถือบิดามารดา เพื่อท่านจะได้มีอายุยืนอยู่ในแผ่นดินที่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของท่านประทานให้ อย่าฆ่าคน อย่าล่วงประเวณี อย่าลักขโมย อย่าเป็นพยานเท็จใส่ร้ายเพื่อนบ้าน อย่าโลภมักได้บ้านเรือนของเพื่อนบ้าน อย่าโลภมักได้ภรรยาของเพื่อนบ้านหรือบ่าวไพร่ชายหญิง โค ลา หรือทรัพย์สินใดที่เป็นของเพื่อนบ้าน บทอ่าน จากจดหมายนักบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวโครินธ์ฉบับที่ 1 บทที่ 1 ข้อ 22 ถึง 25 พี่น้อง ขณะที่ชาวยิวเรียกร้องขอดูอัศจรรย์ และชาวกรีกแสวงหาปรีชาญาณ เรากลับประกาศเรื่องพระคริสต์เจ้าผู้ทรงถูกตรึงกางเขน อันเป็นเรื่องที่ชาวยิวรับไม่ได้ และชาวกรีกเห็นเป็นเรื่องโง่เขลา แต่สำหรับผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกนั้น ไม่ว่าจะเป็นชาวยิวหรือชาวกรีก พระคริสต์เจ้าทรงเป็นทั้งพระอานุภาพและพระปรีชาญาณของพระเจ้า เพราะความโง่เขลาของพระเจ้ายังฉลาดยิ่งกว่าปรีชาญาณของมนุษย์ และความอ่อนแอของพระเจ้า ก็ยังเข้มแข็งยิ่งกว่าพละกำลังของมนุษย์ บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญยอนบทที่2ข้อ 13 ถึง 25 เทศกาลปัสกาของชาวยิวใกล้จะมาถึง พระเยซูเจ้าเสด็จขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็ม ในบริเวณพระวิหาร พระองค์ทรงพบพ่อค้าขายโค พ่อค้าขายแกะ พ่อค้าขายนกพิราบ และคนแลกเงินนั่งอยู่ที่โต๊ะ พระองค์ทรงใช้เชือกเป็นแส้ ทรงขับไล่ทุกคน รวมทั้งแกะและโคออกจากพระวิหาร ทรงปัดเงินกระจายเกลื่อนกลาด และทรงคว่ำโต๊ะของผู้แลกเงิน แล้วตรัสกับคนขายนกพิราบว่า จงนำของเหล่านี้ออกไป อย่าทำบ้านของพระบิดาของเราให้เป็นตลาด บรรดาศิษย์จึงระลึกได้ถึงคำที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่า ความรักที่ข้าพเจ้ามีต่อบ้านของพระองค์ เป็นเสมือนไฟที่เผาผลาญข้าพเจ้า ชาวยิวจึงเข้ามาทูลถามพระองค์ว่า ท่านมีเครื่องหมายอะไร แสดงให้เรารู้ว่า ท่านมีอำนาจทำดังนี้ พระเยซูเจ้าตรัสตอบว่า จงทำลายพระวิหารนี้ แล้วเราจะสร้างขึ้นใหม่ภายใน3 วัน ชาวยิวพูดว่า วิหารหลังนี้ต้องใช้เวลาสร้างถึง46 ปี แล้วท่านจะสร้างขึ้นใหม่ใน3 วันหรือ แต่พระองค์กำลังตรัสถึงพระวิหารซึ่งหมายถึงพระกายของพระองค์ ดังนั้น เมื่อพระองค์ทรงกลับคืนพระชนมชีพจากบรรดาผู้ตายแล้ว บรรดาศิษย์จึงระลึกได้ว่าพระองค์ตรัสไว้ดังนี้ เขาจึงเชื่อทั้งพระคัมภีร์และพระวาจาที่พระองค์ตรัสไว้ ขณะที่พระองค์ประทับอยู่ที่กรุงเยรูซาเล็มในเทศกาลปัสกา คนจำนวนมากเชื่อในพระนามของพระองค์ เพราะได้เห็นเครื่องหมายอัศจรรย์ต่างๆที่ทรงกระทำ แต่พระเยซูเจ้าไม่วางพระทัยในคนเหล่านั้น ทรงรู้จักทุกคน พระองค์ไม่ทรงปรารถนาให้ผู้ใดเป็นพยานในเรื่องมนุษย์ เพราะทรงทราบดีว่า มีสิ่งใดอยู่ในใจมนุษย์
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระราชทานและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ สุขสันต์วันพระเจ้าครับท่านผู้ฟัง ในสัปดาห์ที่3เทศกาลมหาพรต เราก็หวนกลับไปอ่านพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญยอนอีกครั้งหนึ่ง แทนที่จะอ่านพระวรสารโดยนบุญมาระโกต่อไป ตามจารีตโรมันแบบเก่าในเทศกาลมหาพรต มีการนำเสนอตัวบทสำคัญจากพระวรสารโดยนบุญยอห์น3ตัวบท ซึ่งได้แก่เรื่องพระเยซูเจ้าทรงพบกับหญิงชาวสมาเรียที่บ่อน้ำ คนตาบอดแต่กำเนิดและการปลุกลาซารัสให้กลับคืนชีพ ทั้งนี้ก็เพื่อช่วยบรรดาคริสตชนได้ค้นพบความหมายของศีลล้างบาปอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นในปีนี้พิธีกรรมจึงนำตัวบทจากพระวรสารโดยนบุญยอห์นบทที่2เรื่องการชำระพระวิหารมาเสนอให้เราได้รำพึงกัน ตั้งแต่ต้นพระวรสารแล้วครับ ยอห์นเล่าว่าพระเยซูเจ้าได้เสด็จไปกรุงเยรูซาเล็มและขับไล่บรรดาพ่อค้าออกจากพระวิหารแล้วก็ประกาศว่าวิหารแท้จริงคือพระองค์เอง ดังนั้นพระเยซูเจ้าทรงประกาศเป็นเชิงทำนายและตีความพระคัมภีร์ถึงความใหม่การปฏิรูปและการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับพระวิหาร พระองค์ทรงทำให้ธรรมประเพณีที่เกี่ยวข้องกับพระวิหารทั้งหมด บรรลุถึงขั้นสมบูรณ์ซึ่งไม่ใช่เป็นเรื่องเกี่ยวกับความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยหรือการทำให้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต้องเป็นมลทินด้วยการค้าขายเท่านั้น แต่เป็นกรอบคิดใหม่ซึ่งอยู่เหนือวิหารที่เป็นถาวรวัตถุหรือพื้นที่ทางกายภาพ ที่บุคคลสามารถเข้าถึงพระเจ้าและจัดการกับพระองค์ได้ตามใจชอบ เพราะท่าทีทางศาสนาโดยทั่วไปก็มักคิดถึงเรื่องการซื้อความรอดพ้นการซื้อสวรรค์การซื้อความเมตตาปราณีของพระเจ้า และนี่ก็คือความหมายของตลาด สถานที่สำหรับการซื้อขาย บ่อยครั้งก็มีการทำให้ศาสนาเป็นการค้าขาย เช่นว่าให้บางสิ่งบางอย่างแด่พระเจ้าเพื่อแลกเปลี่ยนกับบางสิ่งบางอย่าง พระเยซูเจ้าทรงเอาชนะวิธีคิดแบบพ่อค้า และทรงนำเสนอพระองค์เองประวัติศาสตร์ของพระองค์การสิ้นพระชนม์การกลับคืนชีพของพระองค์ เป็นสถานที่ซึ่งพระเจ้าทรงประทับอยู่ พระวิหารก็คือพระวรกายที่กลับคืนชีพของพระคริสต์เจ้า ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้ที่จะพบกับพระเจ้าในความสนิทสัมพันธ์กับพระเยซูคริสต์เจ้าผู้ทรงสิ้นพระชนม์และกลับคืนชีพ ในความสัมพันธ์อันลึกซึ้งนั้นมีประสบการณ์แบบคริสตชน ที่เริ่มต้นจากศีลบาปและต่อเนื่องไปในชีวิต ในทุกสภาพของความเป็นอยู่ของเรา ตัวบทอื่นให้ความสำคัญกับหัวข้อของประวัติศาสตร์แห่งความรอดพ้น ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้พบเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับน้ำวินาศและพันธสัญญาที่พระเจ้าทรงกระทำกับโนอาห์ ต่อมาเราได้รำพึงกันถึงเรื่องการเรียกของอับราฮัมและพันธสัญญาเพื่อชีวิต ที่พระองค์ทรงกระทำกับบิดาของอิสอัค ในสัปดาห์ที่ 3 เทศกาลมหาพรตทุกปีมีการนำเสนอเรื่องราวของโมเสสในฐานะผู้ออกกฎบัญญัติ ท่านได้มอบกฎบัญญัติของพระเจ้าแก่ชาวอิสราเอลและนี่ก็คือการทำให้พันธสัญญาเป็นจริงขึ้นมาในลักษณะที่แลเห็นได้ พระเจ้าทรงกระทำข้อตกลงกับชาวอิสราเอล มีการนำเสนอตัวบทจากหนังสืออพยพบทที่ 20 ซึ่งเป็นตัวบทของพระบัญญัติ 10 ประการ เป็นเนื้อหาของพันธสัญญาที่พระเจ้าทรงกระทำกับชาวอิสราเอล ข้อความสำคัญที่สุดก็คือข้อความนำ ซึ่งเกริ่นก่อนข้อตกลง คือประโยคที่ว่าเราคือพระยาเวห์พระเจ้าของท่านเป็นผู้นำท่านออกจากแผ่นดินอียิปต์ให้พ้นจากการเป็นทาส ดังนั้นท่านต้องไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากเรา พระเจ้าแห่งอิสราเอลทรงแนะนำพระองค์เองว่าเราคือพระเจ้าเราเป็นพระเจ้าของท่าน พระองค์ไม่ใช่พระเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งแต่ทรงเป็นพระเจ้าของท่านที่นำท่านออกจากการเป็นทาสของชาวอียิปต์ พระเจ้าทรงบอกให้ชาวอิสราเอลทราบว่าพระองค์ได้ทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อพวกเขา และที่สำคัญก็คือได้ช่วยพวกเขาให้เป็นอิสระ ได้ช่วยพวกเขาออกมาจากสภาพการเป็นทาส และบัดนี้ทรงขอพวกเขาอย่าได้นับถือพระเจ้าอื่นใดเลยเพราะเป็นพระองค์ที่ช่วยเขาให้รอดพ้น ความหมายของการไม่นับถือพระเจ้าอื่นใดนอกจากองค์พระผู้เป็นเจ้าก็คือไม่นมัสการรูปเคารพอื่นใดไม่สร้างภาพของพระเจ้าขึ้นมาตามความคิดของตน การทำให้วันสัปบาโตเป็นวันศักดิ์สิทธิ์และการนับถือบิดามารดาเป็นหัวใจของบัญญัติ10ประการ ประการแรกเป็นกฎบัญญัติที่เกี่ยวกับพระเจ้าคือท่านต้องไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากเรา ท่านต้องไม่กล่าวพระนามพระยาเวห์พระเจ้าของท่านอย่างไม่เหมาะสม ในส่วนที่สองก็เป็นกฎบัญญัติที่เกี่ยวกับเพื่อนมนุษย์ คืออย่าฆ่าคน อย่าล่วงประเวณี อย่าลักขโมย ต่อจากนั้นก็เป็นกฎที่เกี่ยวข้องกับกฎบัญญัติที่กล่าวมา คืออย่าเป็นพยานเท็จใส่ร้ายเพื่อนบ้าน เพราะการฆ่าก็เริ่มจากจุดนี้ อย่าโลภมักได้ภรรยาของเพื่อนบ้าน เพราะการผิดประเวณีก็เริ่มต้นจากจุดนี้ อย่าโลภมักได้ทรัพย์สินใดที่เป็นของเพื่อนบ้าน เพราะเป็นเหตุให้เกิดการขโมยขึ้น บัญญัติ10ประการเป็นพระวาจาแห่งพันธสัญญาของพระเจ้า เป็นวาจาแห่งอิสรภาพ เป็นหนทางที่พระเจ้าทรงประทานให้มนุษย์เดินอย่างดีในชีวิตของตน เพื่อเป็นการตอบรับของคริสตชน พิธีกรรมนำเสนอตัวบทสั้นๆ จากต้นจดหมายของนบุญเปาโลถึงชาวโครินธ์ฉบับที่1 เปาโลกล่าวว่าพระคริสต์เจ้าผู้ทรงถูกตรึงกางเขน เป็นเรื่องสะดุดสำหรับชาวยิว และเป็นเรื่องโง่เขลาสำหรับชาวกรีก แต่สำหรับเราพระคริสต์เจ้าผู้ทรงสิ้นพระชนม์และกลับคืนชีพ ทรงเป็นทั้งพระอานุภาพและพระปรีชาญาณของพระเจ้า พระคริสต์เจ้าทรงสำแดงพระอานุภาพของพระเป็นเจ้าในความอ่อนแอของพระองค์ พระเยซูคริสต์เจ้าทรงเป็นพระปรีชาญาณแท้จริงของพระเจ้าที่ช่วยเราให้รอดพ้น ในความโง่เขลาของกางเขนซึ่งดูเหมือนโง่เขลาแต่ความจริงหาเป็นเช่นนั้นไม่ ทรงเป็นพระปรีชาญาณแท้จริง เทศกาลมหาพรตเป็นเวลาของการตัดสินใจติดตามพระเจ้าอย่างแท้จริง เพราะพระองค์ผู้เดียวเท่านั้นที่มีพระวาจาทรงชีวิต ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่านและโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่านและประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญอาเมน